สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า รักครั้งนี้ เป็นแค่รักข้างเดียวหรือเปล่า โอ้ยลิ้นพันกัน รักครั้งนี้เป็นแค่รักข้างเดียวหรือเปล่านะคะ ในที่สุดก็ได้ทำหัวข้อนี้ <laughs> ตังกวาขอบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกตังกวาคิดว่าจะเป็นหัวข้ออื่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนาะ เพราะว่า ด้วย energy ของช่วงวันนี้ตังกวาวันนี้ตังกวาอัดอยู่ในวันที่ 7 เมษายน 2567 นะคะ ซึ่งในช่วง 6 7 8 อะไรประมาณนี้ คือวันที่ 8 มันจะมีสุริยคราส มี อะไรต่างๆ เกี่ยวกับพลังงานโลกและจักรวาล ซึ่งมันเป็นวันแรง ค่อนข้างเป็นวันแรงมากนะคะ แล้วก็อย่างวันที่ 6 7 8 เนี่ย คือสมควรที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของการชำระล้าง แล้วหลายๆคนเองในช่วงนี้ก็จะรู้สึกถึงพลังงานของการแบบว่ามีอารมณ์หม่นๆบ้าง รักไม่ชัดเจนก็จะรู้สึกคิดถึงโหยหาหรืออะไรต่างๆ มันจะมีการชำระล้างแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังวันที่8ค่อนข้างเยอะนะคะ อะไรความจริงต่างๆมันจะถูกเปิดเผย ถ้าเราทำดีมาเราก็จะได้สิ่งที่ดีอะไรที่ใช่ก็จะเข้ามาอะไรที่ไม่ใช่ก็จะออกไปเนาะ ทีเนี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะทำอะไรที่แบบ ได้แมสเสจของความรู้สึกของอารมณ์มัวๆอะไรสักอย่างมา คือช่วงนี้มันจะมีแมสเสจของความรู้สึกมัวๆเราก็เลยแบบคงต้องทำเรื่อง เกี่ยวกับ healing การชำระล้างอะไรอย่างงี้มั้ง แต่ปรากฏว่า พอเปิดคลิปเนี่ยแตงกวาทำท่าประจำช่องใช่ไหมคะ ที่ทำท่าบ้านแห่งกัลยาณมิตรที่ทำความดีงามให้คุณจนอิ่มใจอ่ะ คุณรู้ไหม2 ครั้ง 3 ครั้งอ่ะ คือมือที่แตงกวาโบกมือแบบสวัสดีค่ะ มันยังไม่ถูกปิดกล้องนะ แต่แตงกวาทำท่าตอนที่ทำท่าของชื่อแบรนด์อ่ะ กล้องมันถูกตัดออกอ่ะ เหมือนเราโบกแล้วมันแบบคัตออฟอ่ะ 3 ครั้งอ่ะ จนแตงกวาแบบนั่งแล้วก็โอเค ต้องเปลี่ยนเรื่องใช่ไหมคะ แล้วงั้นถ้าทำเรื่อง อยู่ดีก็แบบเหมือนแบบมีหลายๆหัวข้อขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็พูดไปหัวข้อหนึ่งว่า รักข้างนี้เป็นแค่รักข้างเดียวหรือเปล่า โอเค เราก็กดอัด ปรากฏว่ามันผ่าน <laughs> ก็คงทำเรื่องนี้นะ เกริ่นกันมาสักพักหนึ่ง แตงกวาได้ไพ่มาใหม่นะคะ จริงๆก็ทำคลิปสั้นไปแล้วล่ะ ไพ่รักนะคะ ไพ่รักของศิลปินชาวไทยเนาะ เป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ จริงๆมีมานานแล้วนะคะสำหรับนี้แต่ว่าแตงกวา เพิ่งได้ซื้อมาเนาะ แล้วก็เอาไปทำคลิปไปแล้วนะคะอันหนึ่งแล้วก็ได้ใช้กับลูกค้าไปแล้วเดี๋ยววันนี้เอามาใช้ในหัวข้อนี้เป็นเรื่องความรัก ขอดูเข้าไคลแม็กซ์ของเราเลยแล้วกันเนาะ ก็คือรักข้างนี้เป็นรักข้างเดียวหรือเปล่านะคะคือเราอะรักเขาข้างเดียวหรือเปล่าเนาะ แตงกวาขอเปิดหลายๆใบก่อนนะคะ อุ้ย <laughs> อุ้ย โอเค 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 เปิด5ใบก่อนนะ <laughs> โอเคมันมีเรื่องของการแอบรักแหละ นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่อ่ะ มีคนไปทำกับข้าวอยู่ใช่ไหมคะ ผู้หญิงทำกับข้าวเนาะแล้วผู้ชายคนนี้จะแอบซ่อนเงินอยู่ใต้ฐานพระ <laughs> ตลกไหม <laughs> แล้วคุณก็บอกว่าเอาแล้วมันเกี่ยวกับความรักยังไงอ่ะแล้วรักข้างเดียวยังไงอ่ะคือมันมีการแอบซ่อนไง เราต้องเอามาเชื่อมโยงกับ พลังงานที่เรากำลังเช็คกันอยู่เนาะตามหัวข้อของเรา คือมันมีการแอบซ่อนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ มีคนที่เราอะรักเขาอยู่แล้วเราถึงมาดูหัวข้อนี้ถูกไหมอะเราก็เลยสงสัยว่าเรารักเขาข้างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆอะตัวเขาอะเขาก็แอบซ่อนอยู่ เขาก็มีอะไรที่ปกปิดคุณอยู่ แล้วเราต้องดูไพ่อื่นประกอบเนาะก็มีไพ่นี้คือความลุ่มหลงซึ่งกันและกัน หนึ่งนะเขาก็มีความ รู้สึกดีๆกับเราแต่ยังไม่เปิดเผยและมีความลุ่มหลงซึ่งกันและกัน อาจเป็นไปได้ว่าในบางกรณีในบางคนที่เข้ามาดูนะคะ คนที่คุณนึกถึงน่ะเขาก็อาจจะมี คนอื่นหรือมีตัวเลือกอื่นอยู่ในชีวิตของเขาด้วย ตัวเลือกอื่นเนี่ยอาจจะแบบอยู่ในความสัมพันธ์เลยก็ได้หรือเป็นในเชิงตัวเลือกเฉยๆก็ได้นะคะมันจึงมีการหลบๆซ่อนๆความรู้สึกอยู่ ความรู้สึกของเขาว่าเขาก็มีอะไรที่เขาว่าอยากบอกคุณเยอะแยะมากมายอยากจะแบบ ทำได้ก็อยากจะเท็กซ์หาหรืออยากจะได้สื่อสารออกมาเนี่ยคิดถึงนะครับ ทานข้าวหรือยังคะ น่ารักจังครับ น่ารักจังครับสองอัน <laughs> น่ารักจังครับ คือ ก็เขาก็ แบบชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอันนี้ต้องขึ้นสองอันเลยอ่ะน่ารักด้วยนะ เขาน่าจะชอบคุณมากอยู่นะคือ มีความรู้สึกของการชอบในเชิงลักษณะของทั้งทางกายภาพเนาะ อาจจะตรงสเปคเขาหลายๆอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าคุณนิสัยหรืออะไรอ่ะ คุณน่าจะตรงสเปคที่เขารู้สึกว่าน่ารัก แต่ความรักครั้งนี้มันมีอุปสรรค เนี่ยกว่าจะเดินไปถึงเนี่ย ก็มีภาพเป้าหมายใช่ไหมคะ อยากสร้างครอบครัว อยากแบบมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องอยากมีลูกนะ แต่ว่า ในมีนิ่งของการแบบอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบมั่นคงและสร้างครอบครัวไปด้วยกันน่ะ แต่ดูสิกว่าจะ ไปถึงภาพฝันน่ะ มันมีทั้งขวากหนามทั้งอะไรแบบว่าต้อง ฝ่าฟันเยอะอ่ะ มันมีทั้งเรื่องของเวลา มีหมากต่างๆ ที่แบบเหมือนต้องเดิน ต้องวางหมาก ต้องมีกลยุทธ์ ต้องผ่านด่าน มีการที่ต้องแบบ เปิดไพ่ด้วยนะ <laughs> บางคนไปหาหมอดูนะ ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะการที่มาดูคลิปเนี่ย ก็คือการเช็คพลังงานจากนักพยากรณ์ละส่วนหนึ่งเนาะ ถึงต่อให้ไม่ได้มา personal นะคะ เผลอๆทางอีกฝั่งหนึ่งอะเขาก็เอาดวงคุณไปเช็คเหมือนกันแหละ และอันเนี้ยยิ่งชัดเจนใหญ่เลยไพ่ใบสุดท้ายนะ ของสำรับนี้ที่แตงกวาเปิด มันมีการคิดถึงกันน่ะ เนี่ย โดยเฉพาะแบบก่อนนอนหรือแบบตอนกลางคืนนอนน่ะ ต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองใช่ไหม ก็นอนคิดถึงอ่ะ บางคู่ก็อันนี้มีการ FaceTime เนาะ FaceTime คุยกันก่อนนอนคิดถึงกันอะไรเงี้ย อันนี้เป็นลักษณะ ของการแบบ คือของคุณมาดูหัวข้อเนี้ย มันมีความไม่ชัดเจน หรือบางคนอาจจะถึงขั้น no contact กันอยู่ในตอนนี้ด้วยซ้ำ แต่ว่า มันเป็นการ contact กันทางจิตอะนึกออกไหม เป็นการ contact กันทางจิตอะแบบคิดถึงอะสื่อความรู้สึกถึงกัน ในตอนยามค่ำคืนอะแต่ว่าเราอะอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่า เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนไง เราก็อาจจะแบบไม่ได้รู้หรอกว่าเขาก็ คิดถึงเรานะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะจากหน้าไพ่อะแตงกวามองว่า มันก็ไม่ใช่รักข้างเดียวหรอกค่ะ แต่ว่ามันมีอุปสรรคอะ มันมีความ ที่เขาและคุณต้องฝ่าฟันหลายๆอย่าง มันเป็นช่วงของการที่แบบต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ประนีประนอมกันน่ะ ความรักครั้งนี้มันถึงจะผ่านไปได้อ่ะ เข้าใจนะหลายคนน่ะ โดยเฉพาะหลายๆคนเข้ามาแบบว่าปรึกษาแตงกวา มันต้อง เหมือนกับว่ามันใช้เวลานานมากเลยความสัมพันธ์น่ะ แล้วจนแบบเริ่มลังเลแล้วพลังงานโลกส่งมาอย่างนี้อีกอ่ะ มันก็แบบโหต้องทั้งคอมโพรไมซ์ทั้ง ต้อง compassion ด้วยมีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะขอดูใบสุดท้ายนะคะ เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องอ่ะ เนาะ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะอ่ะขอแถมอีกสักใบหนึ่ง แต่ความรักเนี่ยมันเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมันเป็นไปได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้มาดูกันในคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะ แล้วใครอยากจะดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching ก็แอดบ้านอิ่มสุภกาศนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย